เชื่อว่าไม่เห็น เพราะว่ามันเหลี่ยมมันได้นะครับ จังหวะจกไข่พิฆาตเนี่ยผมมองว่า <laughs> เป็นจังหวะที่แบบ ไคลแม็กซ์ของครึ่งแรกสุดๆ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับว่า เคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาเหมือนกันว่าจังหวะฟุตบอลเนี่ยมันสามารถ จกไข่คู่ต่อสู้ได้ <laughs> แล้วมันจกจริงๆ จกดูราชของอาริฟไอมานบอกโอ้ <laughs> ผมเองผมรู้สึกได้เลยว่าโห แบบนี้ก็มีด้วย แบบนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วไม่รอดนะ คือต้องบอกว่า เอ ซี แอล Elite เนี่ยเขามี วี เอ อาร์ ไม่เหมือน เอ ซี แอล ทู ดังนั้นเขาเช็คทุกช็อตผู้ตัดสินนี่เกมนี้โคตรละเอียดนะครับ เช็คแล้วเป็นใบแดง ยังไงก็ไม่รอด ผมพูดเลยยังไงก็ไม่รอด แล้วมันกลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยในครึ่งแรกช่วงต้นเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบมากๆ กลายเป็นว่าสถานการณ์กลับมาเท่ากันเฉย ถามผมว่าจังหวะนี้ใบแดงไหมผมก็บอกว่าแดงแน่นอนนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นจริงครับ เกมสุดระทึกเสียวทั้งโลกกับจกไข่พิฆาตครับ โอ้โหเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนยะโฮดารุตาซิมในการแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี Champions League Elite โอ้โหประเด็นเรื่องของการบีบหรือว่าจกไข่เนี่ย <laughs> เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดสำหรับเกมนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ เล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับ คู่นี้ถูกจับตามองกันอย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นบิ๊กแมตช์ จากสโมสรสองตัวแทนในย่านอาเซียน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ไฟบังคับต้องชนะเกมนี้ถ้าอยากเข้าสู่รอบตัดเชือกของฟุตบอล เอ ซี แอล อี ขณะที่ยะโฮดารุตาซิมก็ต้องชนะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องพยายามรักษานะครับสถานะของสโมสรจากลีกมาเลเซียให้ได้เล่นถ้วยใหญ่ของเอเชีย เพราะว่ายะโฮคือทีมเดียวที่เก็บค่าสัมประสิทธิ์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับ และตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์โดนแซงไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ายะโฮดารุตาซิมจัดเต็มนะ กองหน้าเบิร์กซันนะครับ ตัวอันตรายอาลิฟไอมานประจำฝั่งขวานะ แล้วก็เรียกว่าจัดเต็มอ่ะคือใส่สุดจริงๆ เล่นในบ้านด้วยนะครับ เป็นการชิงอันดับหนึ่งของอาเซียนด้วยนะครับยะโฮเพิ่งโวมาว่าพวกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนสโมสรเบอร์หนึ่งของอาเซียนที่ยิ่งใหญ่มาก ก็ต้องยอมรับนะ โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในบ้านของยะโฮถือว่าไร้เทียมทานจริงนะครับ สโมสรใหญ่ๆในเอเชียก็บุกมาอกหักที่นี่แล้วบ่อยครั้งนะครับ เช็คเช่นเดียวกับบุรีรัมย์ครับ เรียกได้ว่านายใหญ่ของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับประกาศชัดว่าเกมนี้ตัดสินอนาคตเลยสำหรับบุรีรัมย์ว่าจะไปได้ดีขนาดไหนก็จัดเต็มนะ มีผู้เล่นไทยในสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแค่ สาม คนนะครับธีราทรพิธิวัฒน์แล้วก็สุภชัย นอกนั้นจัดตัวต่างชาติเต็มอัตราศึกนะ เรียกว่าผมพูดเลยเกมนี้นะครับเป็นหนึ่งเกมที่ระทึกที่สุดเท่าที่เคยดูมาไม่ได้ระทึกในเรื่องแง่ของการยิงประตูสู้กันนะครับคุณผู้ชมผมว่าระทึกในแง่ของแท็กติกความกดดันไล่เลียงมาเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละช็อตแต่ละมื้อแต่ละ day มันเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงและก็ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่าบุรีรัมย์เนี่ยได้โอกาสก่อนในช่วงนาทีที่สิบนะครับดิออนคูเนี่ยได้จังหวะหลุดเดี่ยวนะครับกับตามทีมชาติมาเลเซียนะเล่นให้กับบุรีรัมย์แล้วหลุดช็อตเนี้ยต้องบอกว่าผู้เล่นของยะโฮพลาดแบบเต็มๆครับไปปะทะหนักในกรอบเขตโทษนะครับช็อตนี้เนี่ยต้องมีการเช็ค วี เอ อาร์ กันอย่างละเอียดแล้วภาพมันชี้ชัดว่ามันเป็นการฟาวล์ที่เรียกว่าเป็นการฟาวล์คนสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับคนที่โดนใบแดงไปก่อนก็คือมูริโลโดนใบแดงเลยครับแล้วก็เรียกว่าตอนแรกนะ แฟนบอลไทยเนี่ยโอ้โห เสียวซีดเลยเพราะว่าเฮ้ยลุ้นว่าจะเป็นจุดโทษหรือไม่เป็นจุดโทษครับซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมว่าจังหวะนี้ไม่ได้เป็นจุดโทษนะคือถ้าได้ใบแดงจุดโทษนี่จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับบุรีรัมย์คือภาพในกล้องเนี่ยมันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งคือจังหวะปะทะมูริโลกับทางดิออนคูเนี่ยนะครับเขาก็มีการตัดให้เราเห็นบ่อยครั้งนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดนอกกรอบก็เลยได้แค่ลูกฟรีคิกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ใบแดงเนี้ยผมพูดได้เลยนะมันเป็นใบแดงสำคัญโคตรๆของบุรีรัมย์เพราะมันทำให้ช่วงเวลาต่อจากนั้นของทีมจากสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยมันได้เปรียบสุดๆครับคุณผู้ชมทุกอย่างมันดูดีหมดนะครับตัวผู้เล่นมากกว่าเกมไม่ได้เป็นรองมีโอกาสจะออกนำด้วยนะครับทุกอย่างมันเข้าล็อกเข้าเป้าไปหมดเลยแต่ใครดูเกมนี้ผมพูดเลยนะระทึกมากนะครับอ่านคอมเมนต์ไปเนี่ยผมก็ <coughs> มีมีฮาท้องแข็งเหมือนกันว่ามันมีช็อตที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันจากที่บุรีรัมย์ได้เปรียบในแง่ของตัวผู้เล่นนะครับเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงแต่ตัวผู้เล่นมากกว่าฟุตบอลเนาะยังไงการมีผู้เล่นในสนามมากกว่ามันคือความได้เปรียบแบบสุดๆแต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมจุดเปลี่ยนมันอยู่กับเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับจังหวะที่อาริฟไอมานเนี่ยโชว์สปิริตความมีน้ำใจนักกีฬากับรุ่นพี่อย่างธีราทรนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับแต่กล้องเนี่ยจับได้นะครับว่าจังหวะที่ตัวของอาริฟเนี่ยนะครับเอามือไปจับมือกับธีราทรธีราทรคงจะแบบโกรธอะนะครับจากจังหวะเข้าฟาวล์ก่อนหน้านี้แหละนะครับแล้วก็มันมีช็อตที่แม้กระทั่งผู้ตัดสินในสนามเนี่ยก็ยังไม่เห็นช็อตนี้นะครับผมเชื่อว่าไม่เห็นเพราะว่ามันเหลี่ยมมันได้นะครับจังหวะจกไข่พิฆาตเนี่ยผมมองว่า <laughs> เป็นจังหวะที่แบบไคลแม็กซ์ของครึ่งแรกสุดๆไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาเหมือนกันว่าจังหวะฟุตบอลเนี่ยมันสามารถจกไข่คู่ต่อสู้ได้ แล้วมันจกจริงๆจกดูราดของอาริฟไอมานบอกโอ้ ผมเองผมรู้สึกได้เลยว่าโห แบบนี้ก็มีด้วยแบบนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วไม่รอดนะคือต้องบอกว่า เอ ซี แอล Elite เนี่ยเขามี วี เอ อาร์ ไม่เหมือน เอ ซี แอล ทู ดังนั้นเขาเช็คทุกช็อตผู้ตัดสินนี่เกมนี้โคตรละเอียดนะครับเช็คแล้วเป็นใบแดง ยังไงก็ไม่รอดผมพูดเลยยังไงก็ไม่รอด แล้วมันกลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยในครึ่งแรกช่วงต้นเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบมากๆกลายเป็นว่าสถานการณ์กลับมาเท่ากันเฉยถามผมว่าจังหวะนี้ใบแดงไหมผมก็บอกว่าแดงแน่นอนนะครับแดงชัดเจน <laughs> เป็นการแดงที่ผมคิดในใจนะ ผมนั่งทำคอนเทนต์ไปผมยังคิดในใจผมยังขำตลอดยิ่งอ่านคอมเมนต์ของแฟนบอลระหว่างเกมมันโคตรจะเดือดเลยแต่ฟาวจริงครับแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่เกมนี้ระทึกครึ่งแรกนะครับไม่มีสกอร์ก็จริงแต่แค่สองจังหวะนี้เนี่ยก็ทำให้รู้ถึงเสน่ห์ของฟุตบอลที่เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์สโมสรอาเซียนในถ้วยใหญ่ ฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรเอเชียมันเร้าใจมันมีทุกอย่างให้ได้เห็นนะครับอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นละกันนะ โดยในครึ่งเวลาหลังครับต้องบอกว่ากลายเป็นว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะตึงเครียดกว่าครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยมันปล่อยไก่ได้มันมีระทึกมันมีจังหวะเสียวมันมีจังหวะใบแดงแบบโจงครึ่มแบบไม่ได้ตั้งใจได้แต่ครึ่งหลังเนี่ยทั้งยะโฮ จากมาเลเซีย รวมไปถึงบุรีรัมย์เนี่ยเล่นบอลเล่นเกมแต่ละจังหวะเนี่ยด้วยความระมัดระวังครับมันก็เลยกลายเป็นเกมที่ต่างฝ่ายต่างก็มีจังหวะที่จะได้ประตูด้วยกันทั้งคู่นะบุรีรัมย์เนี่ย ได้ลุ้นจากบิโซเล่นะครับที่โอ้โหมีง้างเท้ายิงโล่งๆข้ามคานไปแบบสุดจะเหลือเชื่อส่วนทางยะโฮดารุตาซิมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวแบบทีเด็ดลงมานะครับแล้วก็ได้ลุ้นสุดๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะแฮร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับโอ้โหมีโอกาสเยอะมากจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสถานการณ์ฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ยมันมิอาจจะเพลี่ยงพล้ำได้สำหรับทั้งสองทีมนะครับการที่แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มเนี่ยถามว่าทีมไหนได้ประโยชน์เยอะกว่ากันก็ต้องมองไปที่ยะโฮนะครับเพราะว่ายะโฮเองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีแปดแต้มแต่ว่าพวกเขาสกอร์ในการทำประตูสะสมเนี่ยนะครับมีถึงสามสกอร์ส่วนบุรีรัมย์ติดลบอยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ยะโฮก็อาจจะมองไปว่าเกมนี้กับบุรีรัมย์ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับแบ่งแต้มกันไปและกันอะไรทำนองนี้มันก็เลยทำให้ จบ เก้าสิบ นาทีครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็กลายเป็นเกมที่เรียกว่าสร้างมีมสร้างความสนใจให้กับคนทั้งเอเชียรวมไปถึงทั้งโลกเลยครับ เพราะว่าแม้ว่าจะไม่มีประตู แต่ผมเชื่อว่าช็อตที่โกอุ้มธีราทรบุญมาทันไปบีบไข่อาริฟไอมาน หรือไปจกไข่ของอาริฟไอมานเนี่ยจะกลายเป็นมีมในช่วงของการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอน สำหรับเกมนี้นะ ผมให้เต็ม สิบ เนี่ยให้ประมาณสัก แปด แล้วกันนะครับ ให้เรื่องของความลุ้นระทึกแล้วก็ช็อตที่อะไรไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นในเกมนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแอบเสียดายนิดนึงที่บุรีรัมย์ได้เปรียบแล้วนะครับ แต่ว่าไปพลาดเองนะ นึกสภาพถ้าเราเตะหลัวตัวผู้เล่นเยอะกว่า จนครบ เก้าสิบ นาทีเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ารูปเกมมันจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ พอมันเหลือ สิบ ตัวเท่ากันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ไม่อยากจะเพียงพล้ำนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือคุยหลังเกมนะครับ สุดมันจริงๆนะคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ